เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2566 นายพงษ์พีระ ชูชื่น ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกาศรับรอง คุณสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 46 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561 ประกอบข้อ 95 ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2566 จึงประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง พรรคการเมืองที่สังกัด และหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ให้นายจำลองรุ่งเรือง ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ของพรรครวมไทยสร้างชาติ เขต 1 จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยได้ตรวจสอบหลักฐานการสมัครคุณสมบัติแล้ว เห็นว่านายจำลองรุ่งเรืองเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม จึงเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ทำการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง โดยนายจำลองรุ่งเรืองได้เดินทางเข้ายื่นเอกสาร การสมัครและรับฟังการชี้แจง เกี่ยวกับขั้นตอนการจับฉลาก เพื่อให้ได้หมายเลขผู้สมัคร โดยนายจำลองรุ่งเรืองจับฉลากได้หมายเลข 5 สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ แม่ฮ่องสอนเขต 1
ครับ สวัสดีครับ ผมจำลองรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ได้เบอร์ 5 ครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ ยังไงผมขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนเขต1ด้วยเลยครับ เลือกจำลองรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณครับ